ขอเถอะที่สุดท้ายขอเถอะ หนึ่งบิง บิงแล้วนะครับผมรวมทั้งหมดบิงโกเฉพาะ Panzio ไปนะครับผม โอเคนะผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว raycity ทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้อัป patch ใหม่มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ Panzio เข้าสปาร์ตาเข้านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบิงโก Panzio ให้ดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่นะครับ Panzio นะครับนี่ไงผมจะบิงให้ดูนะครับตัวนี้ผมได้ซื้อของมาครบแล้วนะครับผมเตรียมมาแล้วมันที่ต้องใช้นะครับมีไก่มุกดำสิบกล่องนะครับผมบุษราคำสิบกล่องเพชรเงินสิบกล่องนะครับผมนกไฟหนึ่งตัวนะครับเพชรดำสิบกล่องนะครับแล้วก็คนขับรถใหม่ห้าสิบชิ้นนะครับผมสิบชิ้นบิงได้หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ไข่ฮองดูนะครับผมห้าสิบชิ้นเหมือนกันสิบชิ้นบิงได้หนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับผมทีนี้ก็จะมีไข่ของซุงอาวานะครับผมซุงอาวาใช้ยี่สิบห้าเม็ดนะครับผมแล้วก็กิงดองนะครับผมไข่กิงดองใช้ยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ไข่ซุงอาวาเม็ดละ สองถึงสาม เอ็ม นะครับผมซุงอาวาชิ้นละ สี่ถึงห้า เอ็ม นะครับผมอันนี้ราคาตึงมากนะครับเพราะว่ามันวิ่งยากนะครับทุกคนแล้วก็เพชรดำตอนตอนที่ผมซื้อมาสิบกล่องนะครับกล่องละ สอง เอ็ม นะครับผมเพราะผมซื้อเตรียมไว้นะครับแล้วก็ไข่ฮองดูสิบเม็ด สอง เอ็ม นะครับผมอันนี้ก็รวมเป็น สิบ เอ็ม นะครับผมแล้วก็ไข่คนขับรถใหม่เม็ดละแสนนะครับผมผมซื้อมาตอนก่อนในนี้ครับซื้อเตรียมไว้นะครับอันนี้ใช้ทั้งหมด ห้า เอ็ม นะผมเป็น สิบห้า นะครับผม สิบห้า เอ็ม บวกกับ ยี่สิบ เอ็ม ก็เป็น สามสิบห้า เอ็ม นะผม สามสิบห้า เอ็ม ค่าบิงโก ห้า เอ็ม นะครับผมเป็น สี่สิบ เอ็ม นะครับ สี่สิบ เอ็ม บวกกับนกบวกกับนกไฟหนึ่งตัวเป็น ห้าสิบ เอ็ม นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มบิงกันเลยดีกว่านะครับผมรอดูนะครับว่าจะได้ครบไหมนะครับว่าจะเต็มไหมหรือว่าเราจะเจ็บเงินขนาดไหนครับอ่ะเดี๋ยวผมกดใช้นกไฟก่อนเลยนะครับไปหนึ่งปั๊บ แล้วก็เพชรดำสิบกล่องนะครับผม นี่แล้วก็เราใช้คนขับรถใหม่เลยนะครับ บิงต่อไปนะครับ รอลุ้นนะครับว่าจะได้ครบไหมนะหรือว่าจะเจ็บขนาดไหนครับ อุ้ยได้แล้วหนึ่งแถวว่ะ เฮ้ยได้แล้วหนึ่งแถว ใช้แค่สามชุด ดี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 ขอไว้ตรงกลางอีกหนึ่งครับ โอ้โหนิดเดียว นิดเดียว ขอย้ายถึงไข่นุ่นเลยนะ ขอเถอะขอเถอะ ต่อไปครับ ยังไม่บิงอีกว่ะ เฮ้ยเหลือแค่สองครั้งแล้วว่ะ โอ้โหน่าจะเจ็บผม นี่ได้สองแถวแล้วผมต้องลงตรงไหนบ้างวะกว่าจะบิง หนึ่งอัน ไปเดี๋ยวเราซื้อซื้อเหรียญซุงอาวาก่อนนะครับผมน่าจะโดนเจ็บตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าจะบิงครบเราจะเจ็บเท่าไหร่นะ อ่าตอนนี้ผมซื้อมาห้าลูกนะครับผมห้าลูกก็ลูกละ สอง เอ็ม เจ็ด นะครับผมโดนมาอีก สิบสาม เอ็ม นะครับผมห้าลูกโดนไปอีก สิบสาม เอ็ม นะครับไปเดี๋ยวเราบิงกันดีกว่านะครับอีกอันนึงลองดูจะบิงไหมนะครับ โอ้โหไม่บิงนะครับผมโดนไปแล้วล็อตแรก สิบ เอ็ม ล็อตที่สองนะครับ ผมซื้อไปสองชุดหมดไป ยี่สิบห้า เอ็ม แล้วนะครับผมโดนไปอีก สิบสอง เอ็ม อันนี้นะบิงต่อครับบิงต่อ โอ้โหไม่บิงอีกแล้วโอ้น่าจะเจ็บน่าดูนะครับผมเนี่ยซื้อต่อครับซื้อต่อ บิงไปครับ โอ้โหไม่บิงอีก สามชุดแล้วนะครับผมผมโดนไปสามชุดแล้วนะครับเมื่อกี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับตอนนี้เหลือ เก้าสิบ แล้วครับผม หมดไป สามสิบเจ็ด เอ็ม แล้วนะครับต้องซื้อใหม่นะครับ ขอเถอะที่สุดท้ายขอเถอะ หนึ่งบิง บิงแล้วนะครับผม นี่นะครับบิงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้ quest ตัวนี้มานะครับผมเราก็กดรับมาเลยนะครับผม นี่ รับ item เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาคิดเงินกันนะครับว่าผมซื้อเหรียญซุงอาวาเมื่อกี้เนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้มี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับผม ผมโดนไข่ซุงอาวาไป ยี่สิบ เม็ดนะครับผม สี่สิบเก้า เอ็ม นะครับผม ยี่สิบ เม็ดนะครับ สี่สิบเก้า เอ็ม โดนเจ็บมากนะครับผม สี่สิบเก้า เอ็ม บวกกับชุดแรกที่ผมบิงไปเนี่ยก็ ห้าสิบ เอ็ม นะครับผมรวมทั้งหมด เก้าสิบเก้า เอ็ม นะครับผมผมหมดบิงโกเฉพาะ Panzio ไปนะครับผม เก้าสิบเก้า เอ็ม นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคร่าวๆผมบิงให้ดูนะครับอันนี้ rate rate ตอนแรกที่ผมโดนไปตอนนั้นขนาดว่าซื้อเตรียมไว้บ้างแล้วนะครับยังโดนไป ห้าสิบ เอ็ม แล้วก็มาซื้อไข่วันนี้อีกราคา เจ็บมากๆนะครับ เก้าสิบเก้า เอ็ม โดนไปนะถ้าเทียบกับว่าเราไปวิ่งฟาร์มขายเนี่ยถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าคุ้ม คนดูดิครับ นี่แบบรอสปอยเลอร์หน้า Panzio นะครับผม สิบห้า เอ็ม ครับถ้าได้เราได้คืนมาสิบชิ้นนะครับ เราก็คืนทุนแล้วนะครับผมกำไรเลยด้วยซ้ำนะครับผม นะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนลองตัดสินใจดูนะครับผมจะมีทุนลงทุนหรือไม่นะครับแต่ตอนนี้ผมแนะนำให้ฟาร์มหาไข่ก่อนนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นการฟาร์ม Panzio นะครับผมรอติดตามชมได้เลยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับทุกคน
ต้องทุ่มเทไม่มีหยุด จะทำอะไรสักทีไม่วู่วามต้องสำเร็จ อยากไปให้ไกลต้องแรง อย่าไปลังเล เจออุปสรรคจนแซ หากเจอแต่คนคุยวอไม่ฟังไม่ต้องทำตามแม้ไม่พร้อมต้องลองดูมันสักทีเข้ามาเซ ไม่กลัวไม่ยอมแพ้ แค่ฟิตซ้อมสร้างแรงใจอีกสักทีเข้ามาเซ ไม่กลัวไม่มีวันกลับหลัง เข้ามาสู่โลกกว้างใหญ่ เปิดใจแล้วลองมองด้านใหม่ไม่มีเหนื่อยไม่เคยขัด ทำมันด้วยหัวใจทุ่มเท อย่าไปลังเล เจออุปสรรคจนแซ หากเจอแต่คนคุยวอไม่ฟังไม่ต้องทำตามแม้ไม่พร้อมต้องลองดูมันสักทีเข้ามาเซ ไม่กลัวไม่ยอมแพ้ แค่ฟิตซ้อมสร้างแรงใจอีกสักทีเข้ามาเซ ไม่กลัวไม่มีวันกลับหลัง